สอนรับของฟรี ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งแจกได้กันทั้งหมด 15,000 ชิ้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่เป็นการรอช้าไปดูกันเลย ก่อนแรกเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ ซึ่งวิธีการทำก็คือทุกคนต้องเก็บเหรียญตาให้ครบประมาณ 5 เหรียญนะจ๊ะ ซึ่งเหรียญตาเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งทุกคนเนี่ยเดินเก็บได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้ทุกคนเนี่ยจะเลือกด่านไหนก็ได้นะจ๊ะ เราก็จะเลือกด่าน ต้นไม้นะจ๊ะ ซึ่งมันจะเป็นออบบี้นะจ๊ะ ซึ่งเหรียญตาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเดี๋ยว ซึ่งเหรียญตามันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยเก็บได้เลย ซึ่งบางด่านเนี่ยก็จะมีเหรียญตา 2 เหรียญตา 3 เหรียญตาบ้างนะจ๊ะ นี่เลยก็เก็บไปเลยนะจ๊ะทุกคน นี่เลยอีกเหรียญตาหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน โอ้ my god ลาวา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 เราจะเก็บเหรียญตา ซึ่งพอทุกคนเก็บเหรียญครบ 5 เลยนะจ๊ะ ให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาเลยนะจ๊ะ กดตรงนี้ และให้ทุกคนเนี่ยเลือกด่านได้เลยนะจ๊ะ เราจะเลือกด่านนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็รอให้เวลาเนี่ยมันก็ให้เวลาหมดนะจ๊ะ รอให้เวลาหมด พอเวลาหมดแล้วนะจ๊ะ มันก็จะเริ่มเกมเลยนะจ๊ะ นี่เลย รอให้เขาพูดจบก่อนนะจ๊ะ พอเขาพูดจบแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ ให้ทุกคนน่ะทำตามเราได้เลยนะจ๊ะ มาตรงนี้ วิธีกดย่องก็คือกดตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วให้ทุกคนทำตามเราเลยนะจ๊ะ
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice.
The juice is loose.
ซึ่งตอนนี้ก็จะไปเปิดประตูสีได้นะจ๊ะก็ยังไงก็จะ กดตรงนี้นะจ๊ะก็จะพาเขาหนีออกจาก ที่นี่นะจ๊ะได้เลย ให้คนน่ะตามเรามาเลยนะจ๊ะ เลย แล้วทุกคนนะก็ให้เขาหนีไปได้เลยนะจ๊ะ เกมน่ะก็จะจบแล้วนะจ๊ะทุกคนนะก็ได้ point มาเลยนะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนมาตรงนี้นะจ๊ะทุกคนนะก็จะได้ point มาเลยนะจ๊ะ แล้วทุกคนก็จะได้ point มาเลยนะจ๊ะ ซึ่งวิธีการได้คือทุกคนเนี่ยต้องมี 6,500 point นะจ๊ะ ซึ่งสำหรับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนี้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย